สารภาพตามตรง ผมยังไม่ได้คุยกับสสเล็กยันทิชาในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นสมัยประชุมนะครับ เข้าใจว่าสสเล็กก็คงจะโฟกัสกับงานพื้นที่ แต่แน่นอนว่าเมื่อมันมีประเด็น issue ที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะครับ ในส่วนของข้อวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ผมก็ยืนยันว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ย เราไม่อยู่เฉย ที่ผ่านมาผมคิดว่าเราพิสูจน์มาพอสมควรนะครับว่า ถ้ามันเป็นประเด็นที่มันมีปัญหาจริงๆ เราก็พร้อมนะครับที่จะทำหน้าที่ให้มันถูก เรายอมรับครับว่าเราอาจจะไม่ได้ perfect นะครับ เราพยายาม สร้างมาตรฐานใหม่ กับการเมือง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยอมรับว่า เราก็อาจจะเจอกับปัญหากับความท้าทายที่เกิดขึ้นในพรรคของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราพยายามสร้างมาตรฐานมาโดยตลอดก็คือ ใครก็ตามถ้าทำผิดแล้วมันผิดจริงเนี่ย เราไม่เคยปกป้องนะฮะ และอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมี issue ที่มันผิดพลาดมันไม่ถูกต้อง เราก็พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้น ตั้งแต่มีเรื่องของเมาแล้วขับ เรายอมรับครับพรรคเราใหญ่ขึ้น เราอาจจะเจอนะครับกับจุดที่มันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่สุดท้ายสสท่านนั้นก็แสดงสปิริตด้วยการลาออก เราเจอกับปัญหาเรื่องความท้าทายนะครับในเรื่องของ <coughs> ประเด็นเรื่องทางเพศ สิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าสังคมก็เห็นว่าเราตัดสินใจกันอย่างไร หรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้นนะครับ ตั้งแต่อนาคตใหม่ที่มีปัญหาเรื่องงูเห่า ทุกอย่างนะครับที่ผมพยายามยืนยันก็คือ เราไม่เคยอยู่เคียงข้างปกป้องผู้กระทำความผิด ถ้าเขาผิดจริง แต่เราอาจจะขอเวลานิดนึงนะครับว่าเราอาจจะจำเป็นต้องใช้เวลาในการตรวจสอบในการพิจารณาต่างๆ ทั้งหมดนะครับ และจริงๆเนี่ยผมคิดว่า ถ้าอย่างเรื่องการตั้งคู่สมรสมาเนี่ย จริงๆก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะต้องเปิดกันทั้งหมดนะครับว่าสสในสภาเนี่ยนะครับมีใครบ้างที่ตั้งคู่สมรสเหมือนกัน นะครับผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะใช้โอกาสนี้ในการตรวจสอบนักการเมืองนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่เอาคนในบ้านนะครับมาตั้งเป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรต่างๆนะครับตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน แต่เรายืนยันครับสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่ปกป้องนะครับถ้าเกิดมันมีการกระทำความผิดจริงเราไม่ปกป้องอย่างแน่นอนนะครับเราพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งนะครับ
เป็นการสะท้อนว่าพรรคโตไวเกินไป แล้วทำให้การอุดมการณ์กับวิธีการทำงานของสสบางคนอาจจะไม่ คลิกกัน
ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของโตไวหรือไม่โตไวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ สังคมคาดหวังต่อเราซึ่งเราก็ต้องน้อมรับนะครับมันก็เป็นกระจกที่สะท้อนมาต่อเรานะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้น เราก็ยืนยันว่า ในวิกฤตมันก็มีทั้งโอกาส อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าพรรคมันจะเข้มแข็งพรรคมันจะเป็นสถาบันทางการเมืองพรรคมันจะเติบโตอย่างแข็งแรงได้หรือไม่เนี่ยบางครั้งมันก็ต้องเจอกับความท้าทายในเรื่องของวิกฤต และผมก็ยืนยันว่าทุกวิกฤตที่เราทำนะครับเราก็พยายามสร้าง มาตรฐานใหม่ๆนะครับแล้วเราก็หวังว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างถาวร คือบางครั้งเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามองนักการเมืองมองสถาบันทางการเมืองทั้งหมดนะฮะ เราก็จะเห็นว่าหลายๆพรรคมันก็มีปัญหาในเรื่องตัวบุคคล แต่ว่าความน่าเจ็บปวดในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนคนธรรมดาหรือแม้กระทั่งผมเองซึ่งอยู่ในวงการการเมืองเนี่ย พอเราเจอกับการกระทำความผิดในหลายๆครั้งนะฮะ เราพบว่ามันมีความช่วยเหลือกัน มันมีความพยายามในการปกป้องกัน ทำจนถึงขนาดกระบวนการยุติธรรมในหลายๆครั้งเนี่ยมันถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ก้าวไกลพยายามไม่เป็นแบบนั้นคือการปกป้องกันนะฮะ คือการช่วยเหลือกันครับ เราอาจจะเจอวิกฤตเราอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ ที่ผ่านมาเรามีบทเรียนเรื่องงูเห่า เราก็พยายามพลิกวิกฤตโดยการคัดคนให้มันเข้มขึ้น ใช้ให้ทีมจังหวัดของเราได้มีเวลานะครับกับผู้สมัครเพิ่มขึ้น แต่บางครั้งมันก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะยังมีจุดที่มันอาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์แต่เราก็น้อมรับในสังคมทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเฉพาะเจาะจงไปถึงเคสของจันทบุรีนะครับ เคสของจันทบุรีเนี่ยขอเวลาให้พักสักนิดหนึ่งนะครับให้เราได้มีการพูดคุยกันได้มีการตรวจสอบกันนะครับเข้าใจมันเพิ่งเป็นประเด็นนะครับถ้าเรามีเวลาสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะได้มีการพูดคุยชี้แจงนะครับต่อสังคมต่อไปนะครับในอนาคตนะฮะ
เหมือนทุกครั้งที่เราพยายามจะพูดหรือว่าขับเคลื่อนประเด็นใหม่ๆ ก็จะถูกโจมตีด้วยเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของสสหรือ
ครับ
ว่ามันเป็นเรื่องที่ก้าวไกลเคยเรียกร้องกับพรรคอื่น แต่สุดท้ายแล้วแบบเหมือนคนในก้าวไกลก็ทำเองอันนี้ก็ดูเป็นอุปสรรคในการ
ก็ยอมรับว่าไม่ปฏิเสธครับว่ามันมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเนี่ยแล้วมันก็โดนโจมตีเรื่อยๆคือต้องยอมรับว่าเราอยู่ในการเมืองยุคใหม่ที่ฝ่ายค้านโดนตรวจสอบมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่นักการเมืองทุกๆคนก็ควรจะได้รับการตรวจสอบนะครับ เพราะยังไงก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่ารับเงินภาษีจากพี่น้องประชาชนเป็นเงินเดือนทั้งสิ้น ดังนั้นการตรวจสอบที่เกิดขึ้นเราก็ต้องรับไป แต่ว่ามันก็มีสองส่วนนะครับส่วนที่เราจะโดนโจมตีในเรื่องตัวบุคคลนะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่เราพยายามทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลนะครับมันก็เป็นส่วนที่เราเองก็เรียกร้องต่อสังคมให้ช่วยกันเป็นพลังในการตรวจสอบอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าใช่ครับว่าตอนนี้สังคมนะครับและผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนหลายๆแห่งนะครับก็ให้ความสำคัญกับเคสจันทบุรี แต่ผมก็พยายามเรียกร้องว่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับกับการตรวจสอบซึ่งเป็นประโยชน์ของสาธารณะอย่างเรื่องของตั๋วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วสร1ไม่ว่าจะเป็นกรณีอย่างสวทรงเอนะครับที่มีสวนะครับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับนักการเมืองระดับนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับคุณไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมืองอะไรเลยใช่ไหมครับผมเชื่อนะครับอย่างถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ย คุณโดนข้อกล่าวหาขนาดนี้ครับอัยการเขาสั่งขนาดนี้เขาใช้เวลาในการตรวจสอบขนาดนี้ คือผมก็ไม่รู้มันชัวร์แค่ไหนนะ คือแน่นอนตามรัฐธรรมนูญก็สันนิษฐานว่าคุณต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ นักการเมืองมันมีความรับผิดชอบทั้งทางการเมืองและทางกฎหมาย ทางการเมืองคุณไม่รับผิดชอบอะไรเลยฮะ ไม่จะไม่ลาออกใช่ไหมให้กระบวนการยุติธรรม ได้ ทำหน้าที่อย่างอิสระเลยเหรอฮะ หรือคุณจะเป็นสวไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอในเรื่องของการใช้ความคุ้มกัน เอกสิทธิ์ความคุ้มกันต่อไป คือ อันนี้ผมก็ต้องการพลังสนับสนุนจากสังคมนะครับให้ช่วยกันในการตรวจสอบ เราจะได้เอานักการเมืองที่ไม่ดีนะครับออกจากระบบการเมืองทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องช่วยกันดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับเราพยายามเป็น ทำอะไรไปเนี่ยเราก็พยายาม ทำให้มาตรฐานของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งแน่นอนเรายอมรับว่าเราไม่ perfect ไม่เรายังมีปัญหาแต่เราพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับให้สมกับที่หลายๆเรื่องที่เราพูดออกมาซึ่งมันเป็นบรรทัดฐานของสังคมที่ดีนะครับ
อย่างเรื่องสวทรงเอนี่จะตามต่อยังไงครับ จะมีการเรียกร้องให้ลาออกเลยไหมครับของก้าวไกล
จริงๆเขาควรรู้ตัว เขาควรรู้ตัว แล้วก็ ผมคิดว่าตอนนี้เบื้องต้นผมกำลังรอดูนะครับว่าไอ้ทรัพย์สินที่จะไปยึดกันเนี่ยนะครับ จะมีการช่วยกันไหม วันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่รักษาการเลขาปปส.เนี่ย ผมยอมรับว่า ค่อนข้างดูแล้วค่อนข้างเอาจริงเอาจัง แต่ว่าขอดูในรายละเอียดด้วยครับถ้าสมมุติว่ามันมีการยึดอายัดทรัพย์สินไปเนี่ยที่ผมกังวลคือนี่แหละออฟฟิศสำนักงานตึกที่อยู่ตรงอารี สัมพันธ์นะฮะ ถ้าผมจะรอดูว่าทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยจะมีการยึดอายัดไหมนะครับ ก็เป็นบทพิสูจน์นะครับไปยังปปส.ต่อไป แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ตอนนี้ปปช.เนี่ย เงียบจังเลยนะครับผมเองเคยยื่นปปช.เรื่องนี้ไปเหมือนกันนะครับว่ามันมีการทำบัญชียื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จนะครับ ผมก็รอปปช.มานานนะครับเคยทำหนังสือไปครั้งหนึ่งนะครับปปช.ก็ตอบกลับมาง่ายๆครับว่า ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็รอนะครับว่าปปช.เนี่ยจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่นะครับทำงานให้คุ้มค่ากับภาษีประชาชนนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับทางที่ผมเคยยื่นในเรื่องของความผิดนะครับวินัยที่มีการช่วยกันในการถอนหมายจับเนี่ยซึ่งปรากฏว่าเข้าใจว่ามีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับว่าทางศาลเนี่ยจะ มีท่าทีอย่างไรต่อไปผมไม่แน่ใจกระบวนการนะครับว่าสุดท้ายจะใช้เวลาแค่ไหนนะครับแต่ก็หวังว่าความยุติธรรมจะปรากฏในสังคมไทยนะครับ
ขอทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งครับ มีภาพที่คุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคไปพบกับพุทธอิสระ ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้ถามคุณชัยธวัฒน์ได้ไหมฮะหรือถามทางโฆษกได้ไหมครับ ผมเองอาจจะไม่ได้รู้ในรายละเอียดจริงๆอันนี้อันไหนที่ตอบได้ตอบนะครับ
คือเหมือนกับว่าไปขอความสนับสนุนเรื่องพรบ นิรโทษกรรมอะไรเงี้ยสำหรับจุดยืนคุณโรมที่จริงๆก็ เรียกร้องเรื่องประชาธิปไตยแล้วก็ขับเคลื่อนมาตั้งแต่เป็นนักศึกษา แล้วก็เราเห็นพุทธอิสระเนี่ยก็ค่อนข้างจะยืนอยู่ขั้วตรงข้ามกับจุดยืนคุณโรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยการที่ก้าวไกลวันนี้ไปขอความเห็นชอบจากขั้วตรงข้ามหมายถึงเหมือนขั้วตรงข้ามทางการเมืองอะไรเงี้ยคุณโรม
ผมอาจจะตอบได้แค่กว้างๆนะครับแต่ว่า ตัวร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับผมเองก็มีส่วนอยู่พอสมควรในการทำร่างนี้ ก็ต้องบอกว่า แน่นอนเราอยากให้ร่างนี้มันเข้าสู่สภาและพิจารณา เราเองก็คงอยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันสนับสนุน แม้แต่สมมุติมันผ่านสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับ เอาตั้งแต่ชั้นสภาผู้แทนราษฎรก่อน ผมเองก็ต้องพยายามไปหาหนทางในการคุยกับทุกพรรคอะฮะ ว่าช่วยกันเถอะ อย่างน้อยตัวพรบฉบับนี้มันเป็นการถอนฟืนออกจากกองไฟมันทำให้สังคมเดินต่อได้ เช่นกันเมื่อมันไปถูสู่ชั้นสว จะให้ผมไม่ไปคุยกับสวจะให้ผมบอกว่าสวอย่าไปโหวตเลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะมันก็ต้องพูดต้องคุยเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้ มันนำไปสู่การ ผลักดันให้เกิดขึ้นในสภาอย่างเร็วที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการที่จะรณรงค์ทางความคิดเพื่อให้สังคมทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกก้อน ช่วยกันสนับสนุนร่างนี้เนี่ยมันก็มีความจำเป็นอยู่แล้ว เราเองวันนี้เราไม่ได้เป็นเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งของสภานะครับสวก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ถามว่าถ้าเราอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงข้อกฎหมายต่อสังคมนะฮะ เราก็ต้องไป educate เขาไปให้การศึกษาเขาไปเปลี่ยนแปลงความคิดเขาไปทำให้เขานะครับทุกฝ่ายได้เห็นว่าวันนี้ถ้าสังคมไทยมันจะเดินหน้าเนี่ยคุณต้องนิรโทษกรรม คุณจะปล่อยให้เด็กเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะ112 116นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วกระบวนการที่เราทำนะครับเราก็พยายามแก้ปัญหาบางคนบอกว่าเดี๋ยวนิรโทษกรรมให้กับตัวเองหรือเปล่า กระบวนการนี้นะครับใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยคุณจะไม่เข้าร่วมกระบวนการเพื่อนิรโทษกรรมก็ได้ เราเปิดช่องให้ขนาดนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็หวังว่า จุดมุ่งหมายสำคัญของกฎหมายฉบับนี้คือการทำให้สังคมไทยได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นี่ต่างหากคือจุดสำคัญที่เราคาดหวังนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดี